เอาเริ่ม
แม่นบ่
จักแล้ว รถไฟพานาง
เอาคลิปจักหน่อย
หายไปกับราง รถไฟ สายตาไหลที่เธอห่างไกลให้การอำลา เสียงล้อรถเคลื่อนเหมือนเตือนจังหวะเวลา ถ้ารถไฟเคลื่อนไปช้าช้า เวลาที่เราห่างกัน น้ำตาตกในอกหัวใจหดหู ทั้งทั้งที่รู้ ว่าเธอต้องไปจากฉัน เธอมาให้เห็น ให้เจอให้ใจผูกพัน เป็นภาพที่เหมือนภาพฝันซับในหมอกควันเลือนลาง ลับไป สัญญาอำลาที่ชานชาลาเมษายนดอกคูณล่วงลงร่วมเหงาอยู่บนสถานีรถไฟ สร้างความหวานชื่นลดความชื่นที่คมข้างใน บูดครางยิ่งฟังปวดใจ หวั่นไหวในวันอำลา รถไฟพาไป อ่าไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ตอนนี้เราก็ มองไม่ค่อยอะไรจะเห็น
คลิปพอแค่
พอแล้วพอแล้วคลิปพอแล้วซ้ำ
อ่ะสโล
มันได้มามันบ่ได้จักเทื่อเด้มันได้มาแล้ว
รักบริสุทธิ์ ที่คว้าที่ไฟ รักแท้ที่ใจ ที่ใครต่างไขว่คว้า ความสุขดังฝัน ความจริงจิตราววิญญาณ ในห่วงแห่งปรารถนา ภาพดวงตา ไขว่คว้าสายลม ลบเลือนความจำที่เธอเคยผูกกันฉากสุดท้าย เสียงล้อรถไฟไขหัวใจที่โซซานสม ไปเธอเธอเอ๋ ยลืมเลยว่าเคยชื่นชม
ดีว่าสีโป่งมานำเด้
ดอกคูณ
มือกล่องประจำตัว
หัวกลางลม ก่อนเชยชมกับพื้นธานีสโล
ไปหาเนาะ
ถ้าคุณบอก วิวคนละอันมันดูภูเขาหลายเนาะ
ลบเลือนความจำที่เคยเคยคู่กันฉากสุดท้าย เสียงล้อรถไฟ ขยี้หัวใจที่โซซานสม ไปเถิดเธอเอ๋ยลืมเลยที่เคยชื่นชม ดอกคูณดูเคว้งคว้างกลางลมก่อนซบสมกับพื้นธานี
แม่จ๋าก็ไม่ต่างกับอาบอยหรอกอีป้วงเอ้ย
โอ้ถ้าพวกพี่ปี้อ้วนผมก็คงจะไม่ใช่คนไทยแล้วครับ <laughs> อันนี้อัดเสียงหรือว่าอัดวิดีโอเนี่ย อัดวิดีโอได้ป่ะเนี่ย
เอ้า
อัดวิดีโอได้เหรอ